แต่กูปั่นหัวเสียหัวเสีย
อย่างงอมเยอะอย่างงอมเยอะ
ไม่งอม
ครับว่างว่างคุยไหมครับ
ว่าไงครับ
ครับ นี่ครับ
อยากจะเอาเงินมาคืนครับอันนี้
โอ้
อ๋อ
ชิต
ใช่ใช่
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
6M ครับ 6M ครับ 6M ครับ
พี่ยูพี่
โอเคครับสี่กระเป๋า415ครับ
415ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยเฮ้ยพี่อยู่เป็นนักนะหวยไม่นอนวะพี่อยู่ หวยงั้นกูได้เงินแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับยังเหลืออีกหรือเปล่าครับ
พี่เป็นครับผมจะ อ่ะครบแล้วครับครบแล้ว
เหลือหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมจะมาคุยเรื่องยืมต่อนี่แหละครับเพราะผมต้องเอารถ
อ๋ออันนี้
สัก
คืนยืมต่อ
เคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อ่าใช่ครับเคลียร์หนี้หมดแล้วครับผมว่าจะมายืมต่อว่าคุยกับน้องๆเรียบร้อยแล้วว่าจะยืมสัก30M ครับพอดีจะมีให้ไหม
อ๋อ
โอ้ไม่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 มีเลยครับ
น่าจะยังครับช่วงนี้
30M หรอ
ใช่ครับใช่ใช่
ช่วงนี้แย่เหมือนกันครับตอนนี้
อ๋อ
ใช่ ไม่มีจริง
โอเคครับโอเค
ๆโอเคครับ
เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวถ้ามีอ่ะเดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวทักไป
ค่อยมาติดต่อ เออเดี๋ยวทักไปเดี๋ยวทักไปครับได้
ได้ครับได้ ครับ
ได้นะครับเดี๋ยวให้บอสทักผมมาก็ได้ครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
รั่วเลยเพิ่งคืนยืม
30M มาปะ
บ้าแล้ว
อยู่เดี๋ยวกูเอาเงินในแจ็คเนี่ยเดี๋ยวกูเอาเองเงินอะทำไม
ทำไมเรามีน้อยจังอะ
ทำไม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 
อืม
น่าไปพากระปะเดี๋ยวกูเอาเองอะเงินในแจ็คอะกูอมด้วยไม่คืนด้วยไอ้เหี้ย
พักครับวันนี้น่าจะพัก
โอ้
นะ
ไม่มีใครอยากเห็น UF เป็นงี้หรอกเว้ยเข้าใจปะ ง่ายๆนะถ้าไม่เดินต่อ
คิวว่ายังไงอะว่า
ไอพี่ถ้า
อืม
ผมว่ามันขาดคนนำมากกว่านำแบบนำจริงๆคนที่นำจริง
ไม่ผมก็บอกไปแล้วป้าว่ามันต้องรอครับ มันทำอะไรไม่ได้ครับป้า ตอนเนี้ย
ๆอืม
ผมว่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะเป็นที่ผมพูดเลยอะแต่ว่ามันยังทำไม่ได้ตอนเนี้ย ถูกไหมครับ
อืม เข้าใจนั่นแหละ
มันแล้วที่เนี้ยคือว่า มันต้องรออย่างเดียวครับ ตอนเนี้ยถ้าจะเอาแบบไปคุยมันก็ผมว่ามันคุยยากแล้วว่าป้า มันคุยยากจริงครับ
ก็ พูดไงดี นี่คิดว่าแบบว่าถ้า คือตอนเริ่มมันเริ่มมายังไงก็ควรจะเริ่มอย่างนั้นนะไม่รู้คือตอนนี้เหมือนมันขาดอะไรไปละ เราก็ได้รู้อยู่ว่าขาดอะไร ถูกไหม
อืม
UF ตอนแรกมันก็ ดีอ่ะ พอมันขาดอะไรไปหน่อยนึงมันก็นั่นแหละเหมือนมันไม่
อืม
นั่นแหละนะ
ตอนนี้ ตอนนี้เปียกกับโปโล
ขอออกขอออกเลยครับ
ขอพักแกง แล้วก็ จะไม่เข้ามาที่นี่อีกแล้ว
ใช่ครับน้องมันไปแล้วครับ ไปเลยอะ
ไปแบบไปเลยอ่ะ
แค่สองคนแค่สองคนเหรอ
สองคนแล้วครับปะ
สองคนครับแต่ว่ากลัวว่าจะมีเพิ่มครับ พูดกันตรง
เพราะหลายๆคนก็นั่นแหละที่แปลว่าหลายๆคนมันก็ได้รู้ว่า ขาดใครไปขาดอะไรไปแล้วมันแบบ เป็นยังไง แต่ถ้ามันเริ่มคำว่า UF มันเริ่มมาด้วยสองคนอ่ะมันก็ควรจะมีสองคนอันนี้สำหรับผมนะพี่
ๆอืม
ถ้าอย่างนั้น
ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแหละป้าแต่รวมๆแล้วมันยากอยู่ครับถ้าจะคุยอ่ะคือต้อง มินต้องมาครับป้า
ใช่
ต้องคุยครับคุยกันแบบจริงจังครับต้องรวมคุยแบบ จริงจังครับผมรู้นิสัยมันดีครับ มันยากครับเอาจริงๆอะที่ผมพูดอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้จะอะไรนะผมรู้นิสัยมาครับ ว่ามันอะ ยังไงก็ยากครับ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยอยู่อะ สิ่งเดียวที่จะให้มันกลับไปจุดเริ่มต้นอะที่อย่างที่ป้าบอกคือต้องคุยแบบ หัวหัวมาคุยครับป้าอันเนี้ยจริงๆขนาดผมยังคุยยากเลยครับ
อืมนี่ก็รู้อยู่ว่าบอสเป็นไง
ใช่ครับ ผมรู้ยังไงไปคุยก็ไม่คุยหรอกครับ
ก็ ถ้าอยากให้นี่ส่วนตัวถ้าวาดภาพได้แบบสามารถแบบอันนี้ได้จริงๆอยากให้แบบว่าเขากลับมานะ อันนี้อยากให้เป็นอย่างนั้นจุดจบอะอยากให้เป็นแบบนั้นมากกว่า ไม่ใช่แบบแยกกันไป ไม่รู้ด้วยวิธีไหนตอนนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเลือกได้อะ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าไม่มี ก็ พูดไงดี ดูไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่ พูดตรงๆ
ใช่ครับตอนนี้มัน
เพราะมีเพราะป้าพูดอะไรจริงป้าก็ทำแก๊งมาเราก็รู้ใช่ไหมหลายอย่างนู่นนั่นเล่นแก๊งนู่นนั่นมาเออ
รู้ครับรู้รู้รู้
ป้าก็มองออกอยู่แล้วว่าแบบที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันดู ไม่ค่อย work เท่าไหร่ พี่ยูแน่รู้มั้ง
อืมพอรู้อยู่ครับ
ตรงๆเลยพี่
ยากอ่ะไม่รู้ ตอนเนี้ยมันตื้อไปหมดแล้ว มันยากไง
สำหรับนี่คิดว่า ถ้าเอามาคุยกันอะ แล้วถ้าไม่กลับอะ ก็แยกย้ายดีกว่า ป้าก็น่าจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าไม่ใช่แต่ป้าก็ไม่ได้ตามใครไปแต่ว่า หยุดดีกว่า เพราะป้าก็ตามบอสมินอยู่แล้วถ้าเอาตรงๆตามมาตลอด ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแยกกันจริงๆหรืออะไรจริงๆก็นั่นแหละ
อืม
เพราะที่มาที่นี่จริงๆผมก็ด้วยความที่อยากเล่นกับน้องๆแล้วก็บอสด้วย แต่พออยู่กับบอสแจ็คไปด้วยก็มันก็ผูกพันส่วนหนึ่งอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เข้าใจในความคิดของแกนะ ก็คล้ายๆกันอยู่ความคิดเรื่องแก๊งนะในมุมมองของแก๊ง ที่เป็นอยู่ก่อนนั้นเนี่ยที่มีปัญหาที่แบบมันคนน้อยนู่นนั่นอะไรเงี้ยเคยคุยกับแกละ
อืม
ก็ความคิดก็ตรงๆกันอยู่ เป็นคนที่ mindset คล้ายๆกัน
อืม ครับ
แต่ไม่มีใครกล้าพูดนะนี่บอกก่อนว่าน้องๆอาจไม่กล้าพูดกับเรากันแบบนี้หรอกแต่ว่าป้าพูด ว่าถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ย เราก็รู้ถูกไหม
ใช่ใช่ป่ะมันจะเสียไปนี่ครับเข้าใจอยู่
แต่เรื่องที่ยากอ่ะเราก็รู้อยู่ว่าเรื่องไหนคือ
อืม
เรื่อง
ใช่ครับ
นั่นแหละว่าให้บอสเราไปคุยเนี่ยที่น่าจะยากตอนเนี้ย มองนะ แกก็ไม่ค่อยว่างด้วยนู่นนี่นั่น
คือมูดแกงเมื่อ2-3 วันก่อนคือแม่งดีมากเลยอะ แบบคนอยู่กันยันตี 3 airdrop ลูกสุดท้ายกัน20 คนน่ะ ตอนนี้แม่งแบบแม่งหายไปละ
ตอนนี้น่าจะเหลือแค่นี้อะพี่
อืม
ก็หมดแล้ว
ตอนนี้มันไม่ได้มีความสุขแล้วไง ก่อนที่เรื่องนี้มันจะมาอืม
มันอยู่แล้วระแวงไงพี่
เดี๋ยวยังไงทักมา
อยู่ที่เจนเราอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ว่าแบบ เจนน่าจะมี power ในการคุยกับบอสมินมากกว่าป้า ไอ้เหี้ยนี่ก็เคี้ยวเหี้ยอะไรไม่รู้
ได้ครับ ได้ปะเดี๋ยว พรุ่งเนี้ยน่าจะรวมคุยครับ ผมก็อยากให้มัน จริงๆอ่ะผมอยากให้มันจบครับเอาตรงๆอ่ะไม่มีใครอยากไปต่ออะไรตรงนี้หรอกถูกไหมล่ะทุกคนอ่ะ
มันหนักใจพี่
ทำไร ทำไรเพื่อนเจ็ด ผมกินข้าวโพดอ่ะโคตรอร่อยอ่ะ
ได้ครับปะเดี๋ยว ลองคุยให้ครับเดี๋ยวผมเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยบอสก็ให้ผมแบบ
โห
ไอ้นี่ไง
มือมันแผลบเลยเฮีย
ใช่มันจะได้มีเขาเรียกว่ามันจะได้โอเคสรุปสักทีว่าไอ้ตรงเนี้ยคือยังไงคือโอเค
อืมอืมอืม ได้ครับได้
ถ้าเกิดการขอโทษกันขึ้นสมมุตินะอ่ะบอสแบบคุยกันดีแล้วแบบโอเคอย่างนั้นอย่างนี้ปึ๊บ แกเขาโอเคเคลียร์กันได้ก็ดี เท่าที่ดูเรายังแทงกันอยู่เลยเนี่ยมัน ภาพนั้นก็อาจจะยากอยู่ไม่รู้ต้องพูดแบบไหนอ่ะคือ ยากอ่ะแต่บอกว่าหน่อยว่ายากนะอันนี้บอกก่อนว่ายาก
อืม
แต่เราก็จะได้รู้ไงว่าโอเค เป็นอย่างนี้เนาะสรุปก็คือ ให้หมดก่อน
ได้ครับเดี๋ยวผมลองคุยให้ครับผมเอาจริงอะคือผมตามแก๊งอยู่แล้วใคร ประชาธิปไตยครับ ถ้าไปทางไหนก็ทางนั้นได้ครับเดี๋ยวลองคุยให้พรุ่งนี้แหละน่าจะคุยแบบจริงจังแล้ว
พี่โยผมเปลี่ยนชุดแป๊บนึงครับ
คุยกับใครวะ
ได้ครับได้ได้ได้
ต้องรวมคุยครับพรุ่งเนี้ยป่ะ
แต่ว่า แต่ถึงเขาจะกลับมาสมมุตินะสมมุติในกรณีที่ดีที่สุด
มันเลยจะคุยกับเราว่าเพื่อน
ครับเดี๋ยวเพิ่งผู้ใหญ่พูดอยู่ อ่ะสมมุติว่า เขากลับมาจริงๆอ่ะแต่ถ้าแก๊งอ่ะยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ มันก็เหมือนเดิมเข้าใจปะ แต่นี่คิดว่าถ้าเขากลับมาจริงๆเด็กๆมันก็พร้อมจะเปลี่ยนแหละ
ครับ
ตอนนี้มันก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะแต่ว่าด้วยความที่เนาะเรื่องจิตใจอะไรอย่าง
อืมใช่ครับใช่
ก็อยู่ที่ว่าเราจะทำให้เขาเห็นได้ไหมถ้าถึงตรงนั้นนะถึงจุดที่ ครับ
รับได้อีกทีพี่แท็กนะ
ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเลย
ไอ้เหี้ยเขาคุยกันอยู่ไอ้สัตว์มึงเขาก็ได้ยินกันหมดอะ
ได้ยินอะไร
เสียงเคี้ยวอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงยังมานั่งเถียงอีกไอ้เหี้ย
นั่นแหละมันยากแต่ก็ ลองดู ว่างั้นมันก็ไปอย่างนี้เรื่อยๆถึงจะอุ้มจะอะไรไม่รู้ดิคิดว่า คนแบบ บอสแจ็คเนี่ยจะ ยอมเหรอแค่หายแค่อะไรเขาก็ทำใหม่มันไม่ได้ยากหรอก ทัศนคติกับอุดมการณ์มันมาก่อนอยู่แล้วเว้ย เข้าใจไหมคนเราลูกผู้ชาย ของแค่นั้นมันไม่ได้เยอะหรอก พี่ก็ ถ้าเปียโปโลไปแล้วเนี่ยมันก็ยัง เดี๋ยวมันอาจจะมีคนอื่น ทำตามไป
อืม ได้ปะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองคุยให้ครับ แต่ว่าในมุมมองผมมันน่าจะยากอยู่ครับ เอาจริงๆแล้วแต่ว่า ลองดู
มันออกจริงเหรอสองคนนั้น
จริงครับ
คือไม่กลับมาแล้วพี่อยู่
ไม่เข้ามาแล้วครับไม่เข้ามาแล้วครับบอกผมคือไม่เข้ามาแล้ว
ก็ไปคุย ให้คุยกันได้อะแล้วถ้าโอเคเขาไม่กลับ ไม่เหมือนเดิมแล้ว อย่างเงี้ย แล้วก็มาดูที่เราว่าพวกเราแต่ละคนเนี่ยยังไง แต่ แต่บ้าก็จะ จริงผมเคยพูดพี่ยูไปแล้วเรื่องนี้ จริงๆนี่ก็จะออกเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ละ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาอยู่ก็นั่นแหละถ้าไปด้วยก็ คงไม่ได้อะตอนเนี้ย ผมไปหลังจากนี้แหละ ไม่รู้เมื่อไหร่ ก็อยู่รับมือรับตีนกันไปก่อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรวมคุยแล้วครับ peak time เข้าใจครับปะ
ออกไปไหนวะเพื่อนออกไปไหนเนี่ย
อ่ะบ้าน่าจะ บ้าไม่มีอะไรจะพูดอะไรใช่ไหมครับ
พูดละ
โอเค
ตามนั้นแหละ
ได้ครับ
เล่นไหมครับพี่เจษ
เล่นไหมอยากเล่นไหมคนไม่พอครับเล่นไปมันอันนี้เปล่า
ได้
ต้องดูครับ
สามลูกก็เล่นได้
สนุกสนุกก็ได้ครับ
ได้ครับ